คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาวพัฒนานะครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม วิ่งรูด 9 นะครับ 4 ตัว 4396 ครับผม 4 ตัวได้ 4396 นะครับ ต่อไปก็เป็น 3 ตัวครับผม แล้วก็ 2 ตัวเด่น 2 ตัวกันนะครับผม 3 ตัวเราก็จะเอามาจากเอา 4 ตัวนะครับผม 4396 ไปตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวนะครับ แล้วได้ 3 ตัวแล้วก็จะมาตัดอีกครั้งนึงให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด 9 ครับผม 4 ตัว 4396 ตัด 3 ตัวได้ 439 ครับ กับ 396 นะครับผม 439 กับ 396 ครับ เราก็จะเอา 439 กับ 396 มาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น 2 ตัวนะครับผม 2 ตัวเด่นครับ 93 ครับผม 94 นะครับผม แล้วก็ 96 ครับ ส่วน 2 ตัวกันนะครับผม วันนี้ได้ 34 กับ 36 ครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม 4 ตัว 4 3 9 6 ครับ 3 ตัว 4 3 9 กับ 3 9 6 นะครับผม วิ่งรูด 9 ครับ 4 ตัว 4 3 9 6 3 ตัว 4 3 9 กับ 3 9 6 ครับผม 2 ตัวเด่นครับ 3 9 3 9 4 9 6 ตัวกันเป็น 34 กับ 36 นะครับผม 2 ตัวเด่นนะครับผม 93 94 96 ตัวกันเป็น 34 กับ 36 นะครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ